การที่ นะครับพรรค แกนนำรัฐบาลโดยเฉพาะโควต้าในส่วนพรรคเพื่อไทย ในตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ย ในวันที่ประเทศต้องการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมากที่สุด แต่ก็ไม่ยอมตั้ง เพราะยังเชื่อในทฤษฎีการดิว โดยไม่ได้แยแสว่าประเทศชาตินั้นจะอยู่สภาพอย่างไร แม้ว่าจะมีรัฐมนตรีช่วย ไปทำหน้าที่นะครับไม่ใช่เรื่องมีศักยภาพหรือไม่ศักยภาพแต่มันต้องมีรัฐมนตรีว่าการตัวจริงเข้าไปทำหน้าที่ รอยปริรอยร้าวเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับ แม้กระทั่งจะเอารั้วกลับไปที่เดิมก็คือการเริ่มของสงคราม ทางกัมพูชาก็ขู่ประกาศรบเลยตะกันรั้วที่ตามเมืองถม
อืม
แต่ว่าเนี่ยครับทางการไทยซึ่งเคยกั้นรั้ว แล้วก็ เอารั้วออกแล้ววันนี้ก็กลายเป็นปัญหาแต่ละวัน
อืม
บางวันก็ชกกันบางวันก็ด่าทอโวยวาย นะครับก็เป็นสีสันของแต่ละวัน
ค่ะ
ที่ชายแดนมันก็อยู่บริบทอย่างนั้น แต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ ฝ่ายความมั่นคงต้องคิดอ่าน ว่าสถานการณ์ถ้ามันอยู่กันแบบนี้มันได้รบกันจริงสักวัน
อืม
นะครับถ้าไม่ดำเนินการอะไร อย่างมียุทธศาสตร์นะครับโดยนโยบายหลักที่มาจากรัฐ ในพื้นที่เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหา
เฉพาะหน้า
เฉพาะหน้ากันทั้งสิ้น แต่ว่าเรื่องหลักเนี่ย
อืม
นะครับรัฐต้องเป็นกำหนดนโยบาย รัฐก็อยู่ในท่ามกลางความสั่นคลอนหาอนาคตไม่เจอ
อืมใช่
เห็นไหมนอกจากตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนายกรัฐมนตรีความจริงมีก็เหมือนไม่มีอยู่แล้ว แต่ว่า ในระหว่างถูกสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่นี้เนี่ย นะครับแน่นอนที่สุดแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญ จะขยายเวลาให้อีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ในการทำข้อคำชี้แจง ไปวันที่31นะครับกรกฎาคม แต่ต้องเห็นหลักคิดกรณีคดีของพิเชษฐ์
เร็วมากเลยนะคะ
ก็เร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นคดีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ความจริงแทบจะไม่ต้องนะครับใช้เวลาวินิจฉัยอะไร ข้อเท็จจริงก็คือคำพูดยอมรับว่าเป็นจริงแล้ว
อืม
นะครับที่เหลือก็พิจารณาว่าเข้าข่าย ความผิดเรื่องจริยธรรมที่เกี่ยวข้อง นะครับในเรื่อง เกี่ยวข้องกับเรื่องบูรณภาพแห่งดินแดนหรือไม่ ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ คือแทบจะไม่ต้องใช้เวลาเหมือนกับกรณีพิเชษ
แต่กรณีของคุณพิเชษฐ์อาจจะที่ตามรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องภายใน15วันใช่ไหมคะที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ
ถูกต้อง หลังจากรับ นะครับแต่ว่ากรณีนี้ก็เช่นเดียวกันเพราะว่ามันไม่มีเรื่องอะไรต้องพิสูจน์อีก
ก็เลยถูกบีบด้วยกฎหมาย อืม
นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเจตนา สองเนี่ยครับความเสียหาย เข้าขอบเขตของข้อกฎหมายหรือไม่ นะครับคือมาตรา144ก็เป็นที่ทราบว่า15วัน
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะบอกสองเรื่อง ในอนาคตนั้น เพราะว่าของกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งแทบจะไม่ต้องพิสูจน์อย่างอื่นเลย นะครับเพราะหนึ่งยอมรับว่าพูดจริง
อืม
นะครับ แล้วก็สู้เรื่องเจตนา
อืม
ปัญหาว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรนะครับตามคำชี้แจงที่ปรากฏ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลายาวนาน
อืม
ซึ่งผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญหลังจากที่รับคำชี้แจงของคุณอุ๊งอิ๊งแล้วเนี่ย ก็อาจจะใช้รูปแบบ ที่ได้วินิจฉัยกรณีเรื่องของพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน แม้ว่ามันไม่ได้ถูกล็อกเลย15วันแต่ว่าเนื้อหาเนี่ย มันไม่จำเป็นจะลากความเสียหายของประเทศ แต่อีกนั่นแหละที่เราก็ประเมินสถานการณ์ว่า วันที่22สิงหาที่ศาลอาญานัดหมายคดี112เนี่ย
ค่ะ
แม้ว่าเป็นเพียงแค่ศาลชั้นต้น แต่มันเหมือน นะครับว่ามันได้ขีด เหมือนกับการขีดเส้นใต้ทางการเมืองถ้าเราเป็นนักวิเคราะห์ทางการเมือง ก็ต้องดูปรากฏการณ์กรณีชั้น14ซึ่งเนี่ยนะครับการไต่สวนวันสุดท้าย นะครับขณะนี้ก็เหลืออีก3 นัดเท่านั้น18 25 30วันที่25นี่จะเป็นทีมจากแพทยสภา
ใช่ค่ะ แล้วก็ 30 อืม
นะครับส่วนวันที่30จะเป็นใครนั้นเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลว่าเขา จะนัดหมายใคร ซึ่งผมเองก็ยังแลเห็นว่าเนี่ยนะครับตัวคุณทักษิณเอง แม้กระทั่งคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ก็น่าที่จะได้มีการไต่สวนเพราะคุณอุ๊งอิ๊งก็ ในฐานะที่อยู่1 ใน 10ของรายชื่อ ที่มีสิทธิ์เข้าไปเยี่ยมคุณทักษิณอย่างเป็นทางการ คุณเสรีพิสุทธิ์ทำคำชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรไปอย่าง ครบถ้วนแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องก็จะเกิดขึ้นเร็วคือในห้วงเดือนหน้าเนี่ยนะครับผมว่าเอา22สิงหาลงมา เพราะนี่นะครับ จะต้องผ่านด่านการตัดสินใจหลายเรื่อง ถ้าเชื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งรอดเนี่ยไม่ต้องคิดมาก
อืม
แต่ว่าถ้าไม่รอดแล้วขณะเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าไปห่วงระยะเวลาที่ใกล้เคียง นะครับกับคดีของคุณทักษิณ ในกรณีชั้น
ค่ะ
14นะครับความน่าวิตกอยู่ที่2คดีนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเห็นเนี่ยนะครับว่าในคดีของคุณทักษิณสมมุติ ว่าในกรอบ จาก22สิงหาลงมาก็ อาจจะเป็น10 15บวกลบ คุณอุ๊งอิ๊งเธอต้องตัดสินใจว่า หนึ่งเนี่ยนะครับหนึ่งถ้าเธอจะรู้ว่าวันไหน เธอจะตัดสินใจลาออกก่อนหรือไม่ เพื่อให้ตำแหน่งได้ว่างลง และขณะเดียวกันนั้น ก็ใช้เนี่ยนะครับสถานะของการเป็นคุณทักษิณเนี่ย ก็จะตั้งรัฐบาลต่อไป ซึ่งในเบื้องต้นก็พูดชัดเจนว่าจะเป็นคุณชัยเกษม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ การเมืองมันบีบรัด นะครับหลายคนก็บอกว่าเนี่ยนะครับอาจจะวิเคราะห์ว่ารอพิสูจน์ออกไปก็ ไม่มีผลแต่ว่ามันจะมีผลเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ เพราะว่าถ้าคุณทักษิณหนึ่ง นะครับถ้าไม่หนี และถ้ากลับเข้าไปในเรือนจำก็อีกฐานะหนึ่ง สองถ้าหลบหนีไม่มีตัวคุณทักษิณอยู่ในประเทศ เสียงมันห่างกัน16เสียงไปกลับ8นะ เห็นไหมเสียงมันใกล้เคียงกันมากไปกลับ8เสียงนี่ซึ่งน้อยมากในทางการเมือง
อืม
ในยุคของการนะครับย้ายสโมสรกันเป็นว่าเล่นเนี่ย นะครับเหมือนทฤษฎีพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับ คือไม่รู้ว่าสภาพการข้างหน้ามันจะอะไรบ้าง เพราะนี่นะครับ ในส่วนเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสวเนี่ย ไม่เป็นคุณกับคุณ ภูมิธรรมคุณทวีนะแต่ว่าเนี่ยนะครับ
อืม
ในเรื่องของเนี่ยนะครับอีกในเรื่องของการทำหน้าที่ของกกตเนี่ย
ค่ะ
ศาลเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญก็ยกคำร้องตามลำดับแม้กระทั่งเกี่ยวข้อง
อืม
ในส่วนพรรคภูมิใจไทยที่เราติดตามตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้านี้
อืม
นะครับก็ยกตามลำดับ แต่ส่วนกกตนั้นเนี่ยนะครับ
เออข่าวเรื่องอนุเนี่ย
คือข่าว
<laughs> มา
มันมานี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับติดต่อกัน
ตลอด
นะครับก่อนหน้านี้ก็นะครับก็ระแคะระคาย ว่าผลของอนุเนี่ยนะครับจะดำเนินการกันเป็นหลักร้อยเนี่ย
อืม
นะครับแล้วก็จะส่งเรื่องให้กกตชุดใหญ่
ค่ะ
บัดนี้เนี่ยนะครับที่เราอ่านข่าวก็ยังเป็นแหล่งข่าว ถ้าวันพรุ่งนี้ตาแหวง นะครับมาแถลงว่า ปัญหาก็คือว่า คุณแสวงบุญมีทำไม ไม่ตอบให้ชัดเสีย นะครับในฐานะที่เป็นเลขา
เออ เมื่อไหร่อย่างไรใช่ไหมคะ
ธิการก นะคือมัน
ว่าเมื่อไหร่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันไม่ควรจะปล่อยข้ามวันนะเพราะกระแสข่าวพอผมตามอ่านข่าวเนี่ยมันไม่มีที่มาที่ชัดเจนเหมือนกับกรณีครั้งที่แล้วเหมือนกันเห็นไหม
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ
แต่เรื่องหกพรรคร่วมบ้านจันทร์นี่ก็แหล่งข่าวเหมือนกันนะคะ
กรณี6พรรคร่วมนี้ก็เหมือนกัน
เออ
นะครับเพราะว่า แหล่งข่าวก็ได้ยินกันมาว่าภายในเดือนนี้เหมือนกัน ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนซึ่งก็มันก็ใกล้แล้วนี่
อืม หรือเขาดึงดึงกันอยู่หรือมันมีอะไรในกกตหรือยังไงไหมคะเนี่ย
คือกกตนี่นะครับมันก็เป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษ พวกสุจริตเที่ยงธรรม <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก็ผมว่าเราต้องดูข้อเท็จจริงสุดท้ายเพราะว่าข่าวในลักษณะการลือ แหล่งข่าวที่มาจากแหล่งเดียวเพราะว่าเนื้อข่าวมันเหมือนกันหมด
ใช่
แต่ว่าเป็นลักษณะเดียวกันติดต่อกันถึง2 ครั้ง
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่มีการออกมายืนยัน จากเลขาธิการกกต.หรือว่าประธานกกต.เลยนะครับไม่ทราบว่าวันพรุ่งนี้จะมาพูดกลายเป็นโอละพ่ออีกหรือเปล่าเห็นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในท่ามกลางเนี่ยนะครับ บางวันก็มีเรื่อง นะครับแหล่งข่าวแต่ว่าเรื่องที่มันไม่ใช่แหล่งข่าวก็คือการนัดหมาย ไม่ว่าจะเป็นศาลอาญา ศาลฎีกาที่ในนัดในการไต่ หรือแม้แต่กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีวาระ ที่ชัดเจน ส่วนกกต.นั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นทฤษฎีแหล่งข่าวรุ่งเช้าก็ปฏิเสธแต่ว่าในกรณีนี้ ครั้งที่สองติดต่อกัน <laughs> นะครับว่ามันมีหลักเหมือนเดิมหรือเปล่า
ทีนี้อีกเรื่องที่อยากจะชวนคุยก็คือเรื่องของนิรโทษกรรมเอาละ ผ่าน3ร่างตีตก2ร่างแล้วตอนนี้ก็คือมีการตั้งกรรมาธิการที่จะมาแปรยติในวาระที่2ปรากฏมีตอนแรกมีชื่อ